สวัสดีชาวราศีตุลทุกคนทุกท่านค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ชาวราศีตุลในช่วงเดือนกรกฎาคม เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ช่อง channel อาจารย์ปัดดูดวงไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องนี้ทำให้ทุกคนทุกท่านได้รู้สึกเหมือนดูดวงเป็นการส่วนตัว เพราะเราจะนำคำถามยอดฮิตมาตอบให้กับทุกคนทุกท่านด้วย เดี๋ยวเราจะดูค่ะว่าพลังงานไพ่ใบแรกของชาวราศีตุลในช่วงเดือน กรกฎาคมนี้เป็นอย่างไรพลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นไพ่ของสิบดาบค่ะสิบดาบคือนิ่งเงียบเย็นชาขัดแย้งเลิกลา เป็นพลังงานไพ่ที่พูดถึง การขัดแย้งการเลิกลา เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้ สิ่งดีๆเก็บไว้สิ่งที่ไม่ดีปล่อยวางมันไป หรือว่านำไปวางแผนลดความเสี่ยงนะคะแนะนำดูให้จบคลิปนะคะ บางทีขึ้นแบบต้นลายปลายดีเนาะนะคะ ดูซิว่าตอนนี้คุณกำลังเจอเรื่องราวของความนิ่งเงียบไหม คุณกำลังเจอปัญหาในเรื่องของความรักหรือเปล่า หรือคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ของความขัดแย้งนะคะ พลังงานไพ่ต่อมาค่ะนะคะเป็นไพ่ของหกคทาหกคทาเป็นไพ่ของการขอโอกาสหรือการกลับมา คุณขอโอกาสจากเขาหรือเขาขอโอกาสจากคุณนะคะพลังงานไพ่นะคะเป็นไพ่ของ The Star ค่ะ The Star เป็นพลังงานไพ่ที่พูดถึงการอดทนรอคอยรอข่าวสารรอคำตอบรอการ balance ความสัมพันธ์ไพ่ของชาวราศีกุมภ์คนเกิดในเดือนนั้นไพ่เป็นไพ่ของ Hermit ค่ะ Hermit เป็นไพ่ของชาวธาตุดิน ชาวราศีพฤษภต่างวัยต่างชาติศีลสมาธิปัญญาความถูกต้องไพ่เป็น King ถือดาบนะคะ King ถือดาบก็นิ่งเงียบเย็นชาขัดแย้งเลิกลา การเลิกลาของเราสองคน มีเรื่องของศีลสมาธิปัญญา มีเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ มีเรื่องเชื้อชาติศาสนา วัฒนธรรมอายุนะหรือเปล่า หรือในที่นี้ชาวราศีตุลกำลังมีประเด็นมีปัญหาการขัดแย้งเลิกลา อันเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินหรือชาวราศีพฤษภนะคะพลังงานไพ่เป็นไพ่ของเด็กถือเหรียญค่ะ คุณต้องการให้ใครกลับมา มีใครกลับมา หรือถามว่ามีใครกลับมาหรือเปล่า ในเอจี้นี้นะคะชาวราศีตุลน่าจะตั้งคำถามว่า การเลิกลาที่เกิดขึ้นหรือการนิ่งเงียบที่เกิดขึ้น ยังมีการกลับมาในความสัมพันธ์อีกไหม อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะนะคะ หรือข้อที่สองค่ะนะ คุณกำลังอยู่ในเอจี้เหมือนประมาณว่าเลิกลาไปแล้วแหละ จบไปแล้วแหละ และใครคนนั้นเขากำลังกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เพราะว่าพลังงานไพ่ของการขอโอกาสและการสื่อสารการพูดคุย การอดทนรอคอยรอข่าวสารรอคำตอบรอการ balance ความสัมพันธ์อยู่ในไพ่ของคำว่าขอโอกาส นะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีโมเอ่ออยู่ใน moment อีกโหมดหนึ่งก็คือว่าเออเลิกกันไปแล้วนิ่งกันไปแล้วแล้วมีการกลับมานะคะมีการกลับมาทีนี้ในการกลับมาเนี่ยนะมันเป็นสถานการณ์การกลับมาที่ไม่ค่อยดีนะเพราะว่าเด็กถือเหรียญขึ้นคู่ไพ่ King ถือดาบเป็นการกลับมาที่ไม่ค่อยดี มันยังมีเงื่อนไขกติกาความไม่ลงตัวความต่างอยู่ในนั้นด้วย มีความผิดชอบชั่วดีความผิดถูกนะคะความเหมาะสมไม่เหมาะสมอยู่ในนั้นด้วยนะเพราะยังไงแล้วนะคะเรื่องราวในการกลับมาในตอนนี้เวลานี้หรือความคาดหวังในการกลับมานะดูดวงในวันนี้ สิ่งที่อยากจะสมหวังในเรื่องของความรักความปรารถนา การให้โอกาสเป็นเรื่องที่ไม่ไม่ผิดค่ะ แต่ว่าต้องเป็นการกลับมาหรือการกอบกู้หรือการขอโอกาสที่น่าจะต้องมีเรื่องของ Hierophant นำทาง Hierophant เนี่ยเป็นพลังงานของไพ่ พระ ผู้หลักผู้ใหญ่ ศีลธรรมนะแล้วก็ถ้าเป็นเลขศาสตร์ตามวันเดือนปีเกิดก็จะเป็นเลขเก้านะคะไพ่ใบนี้นะเลขเก้าเวลาอยู่ในวันเดือนปีเกิดของอัตตะแสดงว่าคนคนนั้นมักจะต้องมีคู่มีแฟนที่ถูกต้องตามศีลสมาธิปัญญา หรือถ้าอยู่ในเรือนปัตนิคู่ครองนะคะคุณก็อาจจะมีคู่มีแฟนช้าเพราะว่าจะหาคู่บุญคู่บารมีหาคนศีลเสมอกันอาจจะยากหรือในพื้นดวงชะตาของเลขศาสตร์เลขเก้าไปอยู่ในเรือนแพยะเราจะต้องหาคู่หาแฟนถูกต้องตามศีลธรรมอย่าไปอยู่ในมุมผิดศีลอย่าไปอยู่ในมุมรักซ้อนรักสามเศร้านะคะซึ่งในตามเกณฑ์นะปัดก็จะบอกว่าเวลามาดูดวงวันเดือนปีเกิดเห็นแล้วเนาะปัดก็จะบอกว่าคุณมีคู่มีแฟนได้นะแต่คุณอย่าไปอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอย่าไปอยู่ในมุมรักซ้อนให้ไปอยู่ในมุมที่ถูกต้องตามศีลธรรมคุณก็จะสมหวังสมความปรารถนาได้นะ นะคะเดี๋ยวดูพลังงานไพ่เพิ่มเติมค่ะ ไพ่เป็นอัศวินถือถ้วยค่ะเป็นไพ่ของชาวราศีพิจิกคนเกิดในเดือนนั้นนะคะไพ่ของชาวราศีพิจิกใบนี้เป็นไพ่ของการกอบกู้หรือการอยากไปต่อเพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยว่าชาวราศีตุลมีใครที่พยายามจะกลับมาหรือเข้ามานะกอบกู้ความสัมพันธ์หรือคนที่คุณมาจีบนะดูดีๆว่าอย่าออกแนวผิดศีลเพราะว่าผิดศีลจะไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหมอย่าออกแนวผิดศีลนะเพราะไพ่เจ็ดดาบแปลว่าอะไรชู้สาวนอกใจไม่ตรงไปตรงมาโกหกหลอกลวงใช่ไหม คิงถือเอ่อควีนถือกระทาค่ะควีนถือกระทาหมายถึงพฤษภพิจิกคนเกิดในเดือนนั้นถ้าเป็นชาวราศีตุลดิวกับชาวราศีพิจิกก็มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้นะว่าคุณกำลังเจอเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเพราะว่าชาวราศีพิจิกชาวราศีกุมนะคะชาวราศีกรกฎเมถุนและสิงห์นะคะค่อนข้างจะมีประเด็นมีปัญหาในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในไทม์ไลน์นี้นะคะแล้วก็ไพ่ใบนี้ก็จะเป็นพฤษภกับพิจิกนะคะเพิ่มเติมก็จะมีชาวราศีพฤษภที่มีประเด็นกับชาวราศีตุลแบบนี้ก็ได้แล้วก็เป็นราศีกุมเนาะนะคะพลังงานไพ่ต่อมาค่ะเป็นไพ่ของสิบกระทาบล็อกปิดกั้นไม่ได้พูดไม่ได้คุยแบกรับความรู้สึกไว้เพียงผู้เดียวคุณบล็อกเขาหรือเขาบล็อกคุณหรือสิบกระทาหมายถึงความเหนื่อยยากการลงตัวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือครอบครัวค่อนข้างเป็นไปได้ยากนะคะพลังงานไพ่ใบสุดท้ายค่ะเป็นไพ่ของแปดกระทาแปดกระทาหมายถึงโซเชียลมีเดียคนที่เจอกันในการงานการเรียนแอปออนไลน์หมายถึงพลังงานของการสื่อสารพูดคุยเคมีที่ตรงกันมากๆเหมือนไพ่บอกว่าจะมีการบล็อกความสัมพันธ์นะบล็อก passion บล็อกการสื่อสารบล็อกโซเชียลมีเดียของคุณแบบนี้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นใน energy ที่ปัดเห็นในตอนนี้เวลานี้มีความเป็นไปได้นะว่าชาวราศีตุลกำลังเจอใน moment การพยายามบล็อกปิดกั้นและเดินออกจากความสัมพันธ์ที่คุณรู้ว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้คุณรู้ว่าเขามีคู่มีแฟนแล้วคุณรู้ว่าเขาไม่ค่อยชัดเจนนะคุณรู้ว่าเขามีตัวเลือกนะคะซึ่งแม้ว่าซึ่งแม้ว่าอาจจะมีการหายไปเขาก็จะกลับมาพอกลับมาแล้วคุณก็อาจจะพยายามบล็อกความสัมพันธ์นี้ไว้หรือปิดกั้นความสัมพันธ์นี้นะอาจจะไว้เวอร์ซ่ากันก็ได้ใครมาแอบส่องชาวราศีตุลแล้วเจอ energy ในโมเมนต์ของการบล็อกการปิดกั้นการนิ่งเงียบ อันนี้เป็นสัญญาณที่ไม่ดีนะ แสดงว่าชาวราศีตุลกำลังนะคะพยายามออกจากความสัมพันธ์นั้นนะคะหรือในที่นี้เป็นชาวราศีตุลทำกับเขานะคะทำกับเธอคนนั้นนะเพราะว่าปัดบอกไปแล้วว่ามีความเป็นไปได้ว่าคุณกำลังพยายามปิดกั้นหรือเดินออกจากความสัมพันธ์กับใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งนะคะเขาอาจจะพยายามเข้ามาในความสัมพันธ์หรือขอโอกาสจากคุณ หรืออีกมุมนึงนะคะนะคุณกำลังไปขอโอกาสจากใครอยู่ในความสัมพันธ์นี้ แต่อันนี้ในการที่คุณไปขอโอกาสจากใคร บอกเลยนะว่าถ้าคุณเจอความนิ่งเงียบกับเขาเนี่ย สิ่งที่เขากำลังบอกก็คือเขาไม่เลือกคุณหรือมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบเจ้าชู้หรือมองว่าคุณเป็นไปไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้นะคะไปดูด้วยว่าเราเคลียร์เราหรือยังนะถ้าเราเคลียร์เราเป็นคนโสดนะโมเมนต์ก็ให้เลือกอะไรที่ถูกต้องตามศีลธรรมเอาศีลห้าสแกนไปเลยค่ะอันนี้เรียบร้อยนะมุมคนโสดนะใครเข้ามาเนี่ยเอาศีลห้าสแกนเลยชัดเจนถูกต้องตามศีลธรรมคบหาได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใช้ศีลห้าสแกนเราไม่ผ่านก็ตามไพ่วันนี้ค่ะนะปิดกั้นความสัมพันธ์ปิดกั้นแบบความสัมพันธ์ปิดกั้นโซเชียลมีเดียหรือการสื่อสารระหว่างเรากับเขานะเอาไว้นะคะอันนี้ก็อาจจะต้องใช้ความเข้มแข็งนิดนึงนะเพราะว่า ปัดบอกแล้วว่าเขาจะพยายามเข้ามาหรือกลับมาหรือขอโอกาสในความสัมพันธ์เนาะนะคะดูพลังงานไพ่คนรักเขารู้ใจเพิ่มเติมค่ะมาดูดวงตามวันเดือนปีเกิดประกอบไพ่ทาโร่นะคะ วันเดือนปีเกิดจะตอบว่าเราเป็นเนื้อคู่กันไหมเป็นเนื้อคู่กันแบบไหน เรื่องราวความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรเข้าใจดวงเขาเข้าใจดวงเราเดินกับมันได้ถูกที่ถูกทางถูกเวลานะคะเดี๋ยวเราจะนะคะดูพลังงานไพ่ของคนรักเขารู้ใจเพิ่มเติมให้เป็น The Fool ค่ะอ่าปัดพูดว่าไงคุณเจ้าชู้หรือเขาเจ้าชู้มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนไม่เหนียวแน่นไม่มั่นคงนะคะพลังงานของ The Fool Friendly ขี้เล่นเจ้าชู้นะคะไพ่ของชาวต่างชาติหรือโซนเอเชียแบบนี้ก็ได้ หกดาบค่ะการหันหลังให้ความสัมพันธ์แยกอยู่แยกนอนแยกทางมาตามที่ปัดพูดไหมนะคะพลังงานไพ่นะคะเป็นไพ่ของ The Emperor ค่ะชาวธาตุไฟนะ The Emperor เป็นไพ่ของชาวราศีเมษนะเกี่ยวข้องกับต่างวัยต่างชาติก็ได้นะคะพลังงานไพ่ต่อมาค่ะนะคะไพ่เป็นไพ่ของหนึ่งเหรียญการตัดสินใจในการเริ่มต้นหรือการเลือกนะคะ นะดูไพ่เพิ่มเติมค่ะนะคะพลังงานไพ่เป็นไพ่ของห้าดาบห้าดาบหมายถึงความเครียดความคิดมากขัดแย้งเลิกลาการตัดสินใจของคนรักคนรู้ใจของคุณในตอนนี้เวลานี้มีพลังงานไพ่ของการหันหลังให้ความสัมพันธ์ การเลิกลาการที่เขาไม่เลือกคุณหรือคุณไม่เลือกเขาการที่เราอยู่ใน energy ของ The Emperor ที่มีความต่างวัยต่างชาติหรือต่างต่างศาสนาหรือพ่อแม่ครอบครัวมีอิทธิพลในความรักความสัมพันธ์แล้วก็เป็นพลังงานที่พูดถึงการที่ตัวเราอยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์ในรูปแบบอนาคตแต่ว่ามาไปตกไพ่ของหกดาบแล้วก็ห้าเหรียญนะห้าดาบนะคะอันนี้มีความเป็นไปได้ว่านะคะ คนรักเขารู้ใจในตอนนี้เวลานี้เขาก็ได้ไพ่ในโมเมนต์คุณอาจจะทำกับเขาหรือเขาอาจจะทำกับคุณก็ได้นะ ก็คือมันมีการหันหลังหรือการตัดสินใจจบความสัมพันธ์หรือเดินออกมาจากความสัมพันธ์และรวมถึงแม้ว่าจะมีการพยายามนะกลับมาในความสัมพันธ์หรือต่อสู้ในความสัมพันธ์นี้มันก็มีสิทธิ์ที่จะนะถูกถูกตัดความสัมพันธ์ได้อีกเพราะว่าไพ่ของชาวราศีตุลที่ขึ้นมาในตอนนี้เวลานี้มีสิบดาบมีสิบคทา มีคิงถือดาบ ค่อนข้างจะชัดเจนว่าเลือกที่จะนิ่ง เงียบ บล็อก นะคะปิดกั้นนะเพื่อที่ จะไม่ให้อีกคนหนึ่งติดต่อหรือกลับมานะ <coughs> นะ พลังงานไพ่เพิ่มเติมค่ะแปดดาบค่ะ เครียดคิดมากดราม่านะเหมือนที่คุณมักจะถามนะลูกดวงมักจะถามกันเอาบัตรที่เราทำแบบนี้เขาจะรู้สึกยังไง เอาเครียดคิดมากและดราม่าค่ะ เอาเรื่องคุณออกจากสมองไม่ได้ค่ะ judgment ค่ะ เป็นไพ่ของวิบากกรรมบุญทำกรรมแต่งทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะพลังงานไพ่ต่อมาค่ะนะเป็นไพ่ของ เอ่อเด็กถือดาบค่ะ แอบส่องแอบดู พลังงานของความขัดแย้ง พลังงานของชาวราศีกุม มีความเป็นไปได้สูงมากเลยนะว่าคุณกำลังดีลชาวราศีกุมอยู่ ชาวราศีพฤษภชาวราศีพิจิกสามราศีนะสามราศียอดฮิตเลยนะนะคะแล้วก็พลังงานไพ่ของเด็กถือดาบเนี่ยเป็นไพ่ของการแอบส่องแอบดู เหมือนเขาเองพยายามส่องดูคุณ พยายามติดตามคุณ พยายามมองคุณ พยายามในความสัมพันธ์นี้ที่จะกลับมาในความสัมพันธ์แต่อย่างที่ปัดบอกไปว่ามันมีการปิดกั้นใช่ไหมนะคะแล้วเขาก็ดูดราม่าค่ะไพ่เป็น Death ค่ะ Death เป็นไพ่ของชาวราศีพิจิก Death คือความเครียดความคิดมากรอเวลารอวาระรอโอกาสจริงนะ อันนี้ confirm ให้ดูเขาจะเอาชาวราศีตุลออกจากสมองไม่ค่อยได้ ในการตัดสินใจจบความสัมพันธ์หรือการปิดกั้นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ดูคุณจะทำให้อีกคนนึงมีความคลั่งรักมากพอสมควร และก็เครียดคิดมากมากพอสมควร และอัศวินถือดาบก็ขึ้นด้วยค่ะ มาเหมือนที่ปัดบอกเลยค่ะ อัศวินถือดาบคือไลน์ไม่อ่านถามไม่ตอบปิดกั้นความสัมพันธ์ มันเป็นสิ่งที่ปัดพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าการนิ่ง การเงียบ การปิดกั้นที่เกิดขึ้น มันคือการ มันคือสัญญาณของการจบความสัมพันธ์ แล้วทำให้อีกฝ่ายใดอีกฝ่ายหนึ่ง เริ่มรู้ตัวแล้วว่าเราเลือกเราจะไม่เลือกเขาหรือเขาไม่เลือกเรา แต่ทำให้เกิดภาวะของความคิด ความเครียด ความคิดมาก แอบส่อง แอบดู พยายามจะแก้ไข พยายามจะต่อสู้เพื่อรักนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบเหมือนประมาณว่า รู้สึกอารมณ์ไม่ดีด้วยนะ อันนี้ต้องบอกก่อนอารมณ์ไม่ดี แล้วก็เดทเนี้ยเอาเรื่องคุณออกจากสมองไม่ได้แบบนี้ก็ได้ด้วย อันนี้ดูสามใบนี้เวลาขึ้นคู่กันนะคะนักเรียนนะ ค่อนข้างเป็นพลังงานของความคิดมากในระดับมาก แล้วเป็นความคิดมากที่เขาจะไม่วางนิ่งวางเฉย เขาจะแบบมาหาคุณก็ได้ พยายามหาทิศทางติดต่อคุณก็ได้ พยายามจะ fighting ในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ นะ เพราะฉะนั้นการที่เราปิดกั้นความสัมพันธ์หรือหันหลังให้ความสัมพันธ์นี้ อารมณ์ moment เหมือนประมาณว่า ถ้าเรื่องราวเป็น story ของคนที่แบบเคยเลิกกันไปแล้วกลับมาใหม่ แล้วคุณก็ยังปฏิเสธ เพราะว่าคุณมีความแอบกลัวในความไม่จริงใจ แต่เขาก็จะพยายามในความสัมพันธ์นี้เพื่อให้คุณรู้สึกว่าเขาเลือกคุณแล้ว คุณคือ number one คุณคือตัวจริง ไม่ต้องกลัวฉัน ฉันจะต่อสู้เพื่อให้เขาเพื่อให้คุณมั่นใจว่าฉันคือรักแท้ อันนี้ปัดคิดว่า ถ้าใครคนหนึ่งกลับมาในความสัมพันธ์แล้วมาขอโอกาส คนที่กลับมาในความสัมพันธ์ก็มีหน้าที่ที่จะพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันนะว่าคุณคือความจริงใจและคือความรักแท้นะคะไม่ใช่กลับมาแล้วก็ยังเป็นทรงเดิมอารมณ์เดิมใช่ไหมอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะจะต้องพยายามให้ความสัมพันธ์นี้ ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกได้รับความจริงใจแล้วได้เห็นความพยายามที่จะแก้ไขในปัญหาที่เคยเกิดขึ้นแล้วเราจะไม่ต้องไม่เกิดขึ้นอีกเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลเองเนี่ยค่อนข้างจะปิดกั้นความสัมพันธ์นี้เพราะยังรับรู้และรับทราบได้ว่าเนี่ยตัวเขาเองอาจจะเป็นการกลับมาที่ไม่เคลียร์กลับมาแล้วน่าจะเป็นแบบเดิมทรงเดิมกลับมาแล้วยังมีเงื่อนไขกติกาที่ยังไม่สามารถแก้ไขได้ทำให้ปัญหามันไม่ได้แบบถูกการแก้ไขที่แท้จริงพอเดินหน้าไปในอนาคตมันก็เป็นเรื่องที่ไม่สามารถที่จะ เอ่อเดินหน้าได้หรือไม่เป็นอะไรที่ถาวรเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลตอนนี้ค่อนข้างมีพลังงานของความเด็ดเดี่ยวมากพอสมควรเพราะฉะนั้นใครที่กำลังเข้ามาแอบส่องแอบดูชาวราศีตุลในตอนนี้เวลานี้นะคะปัดบอกเลยถ้าคุณไม่ถูกต้องชัดเจนคุณอาจจะนะคะไม่สมหวังกับชาวราศีตุลได้นะถ้าคุณไม่แก้ไขไม่ปรับปรุงไม่เปลี่ยนแปลงนะคุณอาจจะมีสิทธิ์อกหักผิดหวังเลิกลากับชาวราศีตุลได้นะเพราะชาวราศีตุลค่อนข้างมีพลังความคิดที่แรงกล้าว่าถ้าไม่เปลี่ยนแปลงไม่แก้ไขไม่ถูกต้องเขาจะไม่กลับกลับไปในความสัมพันธ์นั้นและหรือไม่เลือกในความสัมพันธ์นั้นนะคะอันนี้ก็ถือเป็นข้อบวกมากกว่าข้อลบนะคะเพราะว่าเราต้องมีเส้นมาตรฐานนะความรักความสัมพันธ์คำว่าชีวิตคู่คือคู่ไม่ใช่ขี้เนาะนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีนะมันต้องยืนอยู่บนศีลสมาธิปัญญาความถูกต้องใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะคะอาจจะต้องแอบเข้าใจโมเมนต์ของคนที่ของชาวราศีตุลนิดนึงแล้วก็คนที่มากอบกู้ด้วยนะว่าเขาต้องการอะไรเนาะเพราะนั้นถ้าเกิดเขาต้องการอะไรคุณก็ต้องทำให้ได้อย่างที่เขาต้องการนะไม่งั้นชาวราศีราศีตุลไม่กลับแน่นอนนะคะปัดดูดวงตามวันเดือนปีเกิดประกอบไพ่ทาโร่นะคะ วันเดือนปีเกิดจะตอบว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันไหมเป็นเนื้อคู่กันแบบไหนเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรเข้าใจดวงเขาเข้าใจดวงเราเดินกลับมาได้ถูกที่ถูกทางถูกเวลาแต่ถ้าเกิดชาวราศีตุลมาดูดวงส่วนตัวต้องถามแน่นอนว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่านะในตามเกณฑ์ดวงชะตาค่ะจับคู่ตามวันเดือนปีเกิดแล้วเราจะอยู่เราจะดูในเดือนเนื้อคู่ก่อนว่าเขาเรากับเขาเป็นเนื้อคู่กันไหมหรือเป็นคู่มิตรกันหรือเป็นวิบากกรรมความรักกันเป็นเดวิลก็ไม่ได้แปลว่าเป็นคู่เป็นแฟนแต่งงานกันไม่ได้นะคะเกณฑ์การเลิกลาหรือการปิดกั้นความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นตามพื้นดวงในตอนนี้เวลามาดูดวงวันเดือนปีเกิดต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายนะตกเลขศาสตร์คู่ขัดแย้งเลิกลาเช่นเลขศาสตร์สองเจ็ด สามเจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ดนะพวกนี้เป็นเลขศาสตร์เรื่องการขัดแย้งเลิกลานะคะทำให้คุณนะคะมีเกณฑ์ของการเลิกลานะคะซึ่งมันจะตกทั้งฝั่งเราและฝั่งเขาและหน้าไพ่ด้วยนะนะมันจะตกเกณฑ์การขัดแย้งเลิกลาหรือการกอบกู้ไม่ประสบความสำเร็จรวมถึงค่ะมันเป็นพื้นดวงชะตาที่ตกเลขศาสตร์หนึ่งฐานพระราหู นะคะหนึ่งฐานพระราหูให้พลังงานของความยอมหักไม่ยอมงออย่างตอนนี้นะหนึ่งฐานสิบหนึ่งฐานพระราหูอยู่ในวันเดือนปีเกิดของชาวราศีตุลแน่นอนยอมหักไม่ยอมงอเรื่องที่ไม่แก้ไขเราจะไม่อดทน มันจะมีความขัดแย้งมีความเป็นเป็นไฟ นะอยู่ในความสัมพันธ์ได้เรือนอริเรือนหีนะจะอยู่ในพื้นดวงของชาวราศีตุลแบบนี้ได้มันส่งผลในลักษณะเหมือนประมาณว่าเรื่องเล็กไปเป็นเรื่องใหญ่เรื่องที่แบบคือเดิมเนี่ยเราอาจจะอดทนแก้ไขกันมาได้แต่พอแต่พอตกเรือนอริตกเรือนหีนะและเป็นเลขศาสตร์ที่ไม่ดีด้วยมันจะแปลว่าเราไม่อดทนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในตามวันเดือนปีเกิดจะตอบได้หลายอย่างมากชาวราศีตุลสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ปัดโหราเก้าสิบเก้าปัดดูดวงปีเอ่อตามวันเดือนปีเกิดประกอบไพ่ทาโร่จะต้องมีวันเดือนปีเกิดมาด้วยนะนะคะเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยชาวราศีตุลก็คงอยากจะรู้แหละเอาปัด ยังจะมีการกลับนะคะกลับไปในความสัมพันธ์นี้ได้อีกหรือเปล่าในขณะที่เราเข้มแข็งจริงๆแล้วในเรื่องนี้ปัดบอกแล้วว่าถ้าไม่ถูกต้องตามศีลธรรมก็ต้องเข้มแข็งในการ move on ใช่ไหมนะคะต้องเข้มแข็งในการ move on นะไพ่เป็นสิบถ้วยค่ะแล้วก็ขึ้นคู่ไพ่ของ Chariot ค่ะเหมือนในความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันจะต้องเจอความเป็น Chariot ก่อน Chariot เนี่ยแปลว่าต้นร้ายปลายดี Chariot แปลว่าอุปสรรคและปัญหาความขัดแย้งความไม่ลงตัวเส้นขนานในความสัมพันธ์ Chariot มันหมายถึงการสู้รบหรือการสู้ลุยถ้าคุณสู้และอุทิศตนกับความสัมพันธ์ที่ยากลำบากนี้มากพอคุณก็จะประสบความสำเร็จนะเพราะฉะนั้นคำว่า คุณจะกลับไปในความสัมพันธ์นี้อีกไหมคุณต้องไปดูแล้วล่ะว่าคุณสู้ไหมแล้วเขาสู้ไหมถ้าสู้เหมือนเหมือนกันแบบว่าสำเร็จนะโอเคไหมนะคะพลังงานไพ่ของวันค่ะวันอะไรที่มีผลต่อชาวราศีตุลในช่วงเดือนนะคะกรกฎาคมนี้นะคะวันอะไรบ้างนะคะ พลังงานไพ่ค่ะเป็นไพ่ของคนเกิดวันอังคารค่ะวันอังคารนะคะไพ่เป็นไพ่ของคนเกิดวันศุกร์ค่ะนะคะ เป็นคนเกิดวันพุธค่ะวันพุธนี่ออกเดือนนี้เยอะมากนะจ๊ะนะคะแล้วก็ไพ่เป็นไพ่ของคนเกิดวันจันทร์ค่ะวันจันทร์นะคะ มีแต่วันยอดฮิตทั้งนั้นแหละอย่างเช่นวันศุกร์อย่างเงี้ยนะวันจันทร์อย่างเงี้ยเนาะนะคะวันพุธก็ออกเดือนนี้เยอะมากนะคะแล้วก็เพิ่มเติมเมื่อกี้วันอังคารนะคะราศีเมื่อกี้ปัดบอกว่าอะไรพฤษภพิจิกแล้วก็กุมใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวดูซิว่ามีราศีอะไรอีกเมถุนอ่ะมีราศีอะไรอีกนะคะ เมษอ่ะมีราศีอะไรอีก ขอโทษค่ะนะปัดหยิบผิดสำรับอ่ะไม่ได้มองเนาะ <laughs> ตามองไพ่อยู่ <laughs> นะอ่ะดูราศีดูราศีอะไรนะคะ พลังงานไพ่นะคะเป็นไพ่ของนะเมถุนค่ะนะราศีเมถุนนะคะนะเมถุนไพ่เป็นราศีมังกรค่ะนะคะ ไพ่เป็นไพ่ของราศีเมษค่ะนะคะและพลังงานไพ่นะคะเป็นไพ่ของราศีพฤษภค่ะว้าวนะคะพฤษภขึ้นตั้งแต่ต้นคลิปเพิ่มเติมก็จะมีกุมกับพิจิกนะจ๊ะโอเคไหมนะคะเดี๋ยวดูพลังงานไพ่ของ เอ่อ บทสรุปและคำแนะนำค่ะนะอ่ะตอบคำถามยอดฮิตให้ก่อน <laughs> เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่สนองนี้ไม่ครบเนาะชาวราศีตุลถามว่าเอาปัดเราจะ move on น่ะนะคะ move on เจอคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม move on เจอคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมไหมนะอ่ะดูซิไพ่สนองนิดว่าอย่างไรนะขอสับไพ่ดีๆก่อนนะจ๊ะนะคะ พลังงานไพ่เป็นไพ่ของ The Sun ค่ะ เจอคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมแน่นอนนะ ไพ่ขึ้นมาแบบนี้เนาะนะคะไพ่เป็นไพ่ของ Justice ค่ะนะคะเป็นคนที่ดีแล้วก็ถูกต้อง แล้วก็มีความยุติธรรมในความสัมพันธ์ สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ในรูปแบบที่ถูกต้องตามศีลธรรมตามกฎหมาย แล้วเป็นคนที่ถูกต้องชัดเจนได้ด้วยว้า ดีมาก ดีเลิศประเสริฐศรีกลายเป็นว่าการเคลียร์ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เจอรักใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ เจอรักใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ แต่ปัดบอกแล้วว่าถ้าคุณอยากจะไปต่อหรือให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้ก็สามารถที่จะกลับไปในความสัมพันธ์ได้ใช่ไหมแต่เราต้องพยายามกันเยอะๆ เพราะมันไปตก Chariot นะนะพลังงานไพ่ของคำแนะนำและบทสรุปของชาวราศีตุลค่ะนะ ใครมาจาก TikTok ดูคลิปเต็มได้ที่ช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ Facebook กับ TikTok จะมี สาม อี พี ติดตามให้ครบทั้ง สาม อี พี นะคะ จะได้ไม่งงกันนะคะ แล้วก็ใครที่นะคะสนใจดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ปัดโหราเก้าสิบเก้า ใครที่สนใจในเรื่องของห้องเรียนออนไลน์ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แอดมินนะคะ เจ็ดคทาค่ะ เจ็ดคทาเป็นไพ่ของนะคะ คนเกิดวันเสาร์ เป็นไพ่ของความเหนื่อยยากลำบากวิริยะอุตสาหะนะคะ ปัดก็จะแปลไพ่เจ็ดคทาสั้นๆว่าเข็นครกขึ้นภูเขาเนี่ย มันเป็นไพ่ของความขัดแย้ง เป็นไพ่ของการต่อสู้แก้ไขปัญหานะ ทีนี้อยู่ที่ว่าเราจะหยิบข้อไหนมาใช้นะ ถ้าหยิบข้อการแก้ไขปัญหาได้ไหมก็ได้ค่ะ ก็อารมณ์เข็นครกขึ้นภูเขา แต่ถ้าเกิดมองเป็นเรื่องความเหนื่อยยากก็ใช่อีกนะคะ พลังงานไพ่เป็น The Strength ค่ะ สองใบนี้เวลาขึ้นคู่กันเนี่ย อันนี้เรียกว่ายากสุดๆและเหนื่อยสุดๆค่ะ มองบวกก็คือต้องพยายามแก้ไขให้ถึงที่สุด fighting ให้ถึงที่สุด ก็เหมือนไพ่ Chariot นะ Chariot นะ เวลาขึ้นคู่ The Strength เจ็ดคทา เก้าคทานะคะ พวกนี้จะเป็นพลังงานแบบเดียวกัน ถ้าไม่อดทนมากพอ ถ้าไม่อุตสาหะมากพอ มันจะพังนะคะ มันจะพังนะคะ เพราะมันเป็นไพ่ของการแบกรับและภาระ The Moon ค่ะ เป็นไพ่ของคนเกิดวันจันทร์ เป็นไพ่ของความเครียดความคิดมาก ถูกเลื่อนถูกรอไม่ชัดเจนนะ พลังงานไพ่เป็นไพ่ของ Tower ค่ะ Tower คือการขัดแย้งการเลิกลา และพลังงานไพ่ใบสุดท้ายค่ะ เป็นไพ่ของสามคทา เหมือนสิ่งที่กำลังที่เกิดขึ้นในตอนนี้เวลานี้ ความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องของคนที่พยายาม พยายามแก้ไข พยายาม fighting พยายามจะไปต่อ แก้ไข fighting แล้วไปต่อ แต่ว่าอุปสรรคปัญหา ความไม่ลงตัว ความไม่เข้าใจ ความซับซ้อน มันก็มีมากมายในความสัมพันธ์ของคุณเช่นเดียวกัน เหมือนไพ่ก็จะบอกว่ามันไม่ค่อยเป็นไปตามคาดคิดนะ เพราะว่า The Moon มันเข้ามา มันได้แต่คำว่ารอ ให้เวลา เป็นไปไม่ตามคาดคิด เครียดคิดมากด้วย แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็น Tower เนี่ยก็แม้ว่าเรามีสิทธิ์จะไม่สมหวังนะอ่าหรือไม่หรือสิ่งที่เราคาดไว้ว่ามันจะเป็นไปได้ไหม แม้ว่าเราจะ fighting หรือเราจะให้เวลากับมันเนี่ย กลายเป็นว่ามันก็จะได้ Tower ขึ้นมาก็คือความไม่สมหวัง เรื่องนี้มีความเป็นไปได้ว่าชาวราศีตุลจะกอบกู้ความสัมพันธ์ไม่ประสบความสำเร็จ หรือพยายามในความสัมพันธ์ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่ง ซึ่งถ้ามันไปอยู่ใน moment ของรักซ้อนรักสามเศร้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไม่ถูกต้องตามศีลธรรมอะปัดมองว่าไม่สำเร็จอยู่ละ ไม่สำเร็จอยู่ละปัดบอกเลยแต่ถ้าเกิดหรือหรือคุณกำลังอยากจะกลับไป return หรือไปดีลกับคนที่เคยแบบเลิกลากันเพราะเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าอย่างเงี้ยนะปัดมองว่าน่าจะไม่สำเร็จนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ปัดบอกแล้วว่าจะเจอคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมใช่ไหม happy ending ด้วยเพราะฉะนั้นพลังงานไพ่ที่เข้ามาในวันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะต้นคลิปขึ้นเท่าไหร่สิบดาบใช่ไหม นะจบคลิปก็ยังเป็นไพ่ที่พูดเหมือนเดิมเลยว่าเรามีโอกาสสูงมากที่จะเจอเรื่องของเกณฑ์การเลิกลาอันมีเหตุจากนะคะเงื่อนไขและกติกามันไม่ค่อยลงตัวนะคะอันมีเหตุมาจากนะคะผิดศีลก็ได้ผิดที่ผิดทางผิดเวลาก็ได้นะและรวมถึงมีการกลับมากอบกู้ด้วยแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จอีกใช่ไหมนะคะแล้วเขาก็ดูจะมีความเครียดคิดมากแล้วก็ก็ค่อนข้างจะพยายามค่อนข้างมากแต่ก็มีสิทธิ์จะไม่ประสบความสำเร็จได้ด้วยนะเดี๋ยวดูไพ่ของ นางฟ้าค่ะนางฟ้าบอกว่าอะไรเนี่ยพลังงานไพ่นางฟ้าค่ะเป็นไพ่ของนะคะฟริสค่ะฟริสแปลว่าคนเจ้าชู้ พูดตั้งแต่ต้นคลิปไหมอืมนะเหมือนการปิดกั้นในครั้งนี้คุณมีความเข้าใจว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้หรือความสัมพันธ์นี้มันมันมันไม่ค่อยจริงใจนะคะแล้วก็ very soon ค่ะ very soon แปลว่าเร็วๆนี้นะนะเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นอาจจะอยู่เร็วๆนี้หรือคุณจะได้เคลียร์นะในความสัมพันธ์เร็วๆนี้แบบนี้ก็ได้ด้วยนะนะสิ่งที่ดีเก็บไว้สิ่งที่ไม่ดีปล่อยวางมันไปหรือว่านำไปวางแผนลดความเสี่ยงใครที่มาชมไม่ชมไม่จบคลิปแนะนำชมให้จบคลิปนะถ้าเกิดว่าในความสัมพันธ์นี้คุยกันได้คุยกันแก้ไขได้แก้ไข นะคะแล้วก็พยายาม positive คิดบวกนะคะให้โอกาสนะคะแต่ว่าโอกาสมันก็ต้องเป็นโอกาสที่มีคุณค่าเป็นโอกาสที่อยู่บนความแก้ไขอย่างจริงใจใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นกำลังใจให้ชาวราศีตุลทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวแอดไลน์ปั่นโหราเก้าสิบเก้าใครสนใจในเรื่องของการเรียนออนไลน์ห้องเรียนกลุ่มปิด Facebook ก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่แอดมินนะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า